ทัพโดยน้องพัชชานะคะ
อ่า
นัทศักดาธรด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปเออวันนี้พัชชาก็สวยค่ะ
เอายืนถ่ายรูปหน่อย โอ้โห มีแต่คนสวยคนหล่อเลยนะ
วันนี้ชุดสวย
เดี๋ยวพอถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เข้าไปพักผ่อนข้างในนะคะ
เอาละค่ะ วันนี้ซานี้น่ารักมากๆ เดี๋ยวให้เซตแรกนะคะเอาไปพักผ่อนก่อนนะคะ
อ่า
เชิญเซตต่อไปเลยนะคะ
ค่ะ ซานี้ The Missing Piece ซานี้เนี่ยเขามีวงเป็นของตัวเองแล้ว
ค่ะ จริงเปล่าเอออัปเดตหน่อยเจ้อัปเดต
เอ อ Missing Piece นี่แหละ
เออ นี่นี่คือวงของซานี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะวงอะไรนะคะเจ้
เขาเป็น Missing Piece ออกเสียงถูกเปล่า
ถูกไหมคะโอเค
อ่า แต่ นี้สวยเนาะ
สวยเปรี้ยวอืม
โกรธนะเนี่ย
โกรธนะคะ เราไม่ยืนใกล้เลยเออ
เอาไม่ชอบให้ใครสวย
เอาเอาละค่ะเดี๋ยวให้ซานี้แล้วก็
เออเดี๋ยวพอถ่ายรูปเสร็จอือหือ
น้องๆนะคะ เข้าไปพักผ่อนด้านในหอประชุมเลยนะคะ เดี๋ยวไปเจอด้านในนะคะ
ค่ะ พักผ่อนนะคะ
พี่เอสุภชัยมาพร้อมกับ แอร์เมส ค่ะอู้
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ แล้วก็น้องๆในสังกัดของพี่เอด้วยนะคะ วันนี้